สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมอ๊อฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ และนี่ก็คือรายการ หุ้นเด่นลุ้นเด้งสั้นๆนะครับ วันนี้นะครับผมคัดหุ้นมาได้ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะตามที่ขึ้นที่ตรงหน้าจอเลยครับ มี INET MSC HANA นะครับ ADD AS TCC แล้วก็ตัว ASIMAR ครับ หุ้นในกลุ่มนี้นะครับ ในสัปดาห์ถัดไปผมมองว่ามีโอกาสที่จะเกิดการเด้งครับ เด้งสั้นๆ เท่านั้นนะ ไม่ได้เด้งในระยะยาวนะครับ ก็หวังแค่สั้นๆนะ มันจะตรงกับคอนเซปต์รายการนะครับลุ้นเด้งสั้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วโอกาสที่เขาจะเด้งสั้นๆ ในสัปดาห์หน้านั้น มันจะเด้งได้แค่ไหนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับในทรงกราฟแต่ละตัวครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ขออัปเดตนะหุ้นที่ติด หุ้นเด่นลุ้นเด้งสั้นในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับ ก็มาดูตัวแรกครับ NCH นะครับอันนี้คืออัปเดตนะ NCH เนี่ยนับย้อนกลับไป 5 วันครับ 1 2 3 4 5เนี่ยครับ เปิดตลาดมาครับก็ พุ่งเลย เปิดมาที่ 1.92 ครับ ไปทำไฮสูงสุดที่ 2.12 อันนี้ถือว่าเกินคาดนะฮะ เด้งเกินคาดครับ เพราะ ว่าเรามองแค่สั้นจริงๆนะครับ 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ช่องประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัว NCH ไปไกลมากฮะไปถึง 2.12 เลย ก็น่าจะ 20 ช่องนะฮะ20 ช่องพอดี <laughs> อันนี้ถือว่าเวอร์มาก ใครที่ กดถูกตัวต้องบอกงี้ ใครที่กดถูกตัวก็น่าจะได้กำไรตัวนี้ไปนะครับ แต่หลังจากที่เด้งสั้นๆเสร็จแล้วเนาะที่เรามองไว้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็พักตัวลงมาครับ 3 วันติดนะก็มาเด้งวันสุดท้ายนะครับ วันที่ 5 ก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองครับ แค่นี้เองนะ แต่ว่าจังหวะเราน่าจะจบตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ หลังจากนั้นตามต่อไม่ได้แล้ว ผมมองแค่นี้นะ คือถ้าเราวางแผนการเล่นในจุดที่เสี่ยงต่ำที่สุดแล้ว พอราคาเด้งปุ๊บ ได้กำไรแล้วออกเลย แล้วก็ไม่เล่นอีกเลยนะ รอแผนในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ผมมองอย่างนี้นะ ลองไปปรับใช้กันได้นะครับ ตัวถัดไปคือ JR ครับ JR ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะครับ ถ้าเราได้ตั้งแต่ราคาเปิดแต่วันจันทร์เลยนะ ราคาเปิดใครจิ้มตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังครับ ก็เด้งขึ้นมาครับ กี่ช่องเอ่ย เปิดที่7บาท5สตางค์สูงสุด7บาท15สตางค์ขยับขึ้นมา 2 ช่องนะฮะในวันจันทร์ แต่ใครที่ไม่ได้ขายวันจันทร์ได้ถือมาจนถึงวันพุธนะฮะก็ได้มาอีกช่องหนึ่งเป็น 3 ช่อง เนี่ยเราก็มองแค่นี้ฮะ มองแค่นี้จริงๆนะฮะขอแค่สั้นๆพอ วันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือกลายเป็น จริงๆเรามองแค่แถวนี้เนาะ โซนนี้ประมาณ7บาทเปิดที่เดิมนะครับ แต่ว่าเขาดันกลายเป็นการเปิดกระโดดซะงั้นนะก็ได้กำไรไปเลยฮะช่วงแรกเท่านั้นเอง ตัวนี้สั้นกว่าตัว NCH เนาะตัวถัดไปนะครับ Wise Wise เป็นยังไง เด้งไหม1 2 3 4 5เข้าตลาดมาครับไม่ใช่เข้าตลาดไม่ใช่ PO เปิดตลาดมานะครับ Open มาที่ 16.3 ครับ ไป High สูงสุด 16.6 ได้ 3 ช่องนะฮะใครไม่ทันขายวันแรกนะใครไม่ทันขายวันแรกวันที่ 2 ก็ยังเด้งขึ้นมาที่เดิมครับ 16.6 ตัวนี้ก็ถือว่า win นะ ส่วนตัวผมมองว่า win นะครับ ถ้าคุณวางแผนการเล่นแล้วก็ออกตามแผนนะครับ 2 3 4 5 ช่องประมาณนี้นะครับ ตัวถัดไปเป็นโซล่าครับ มีตัวได้ cut บ้างไหมเนี่ย 1 2 3 4 5ตัวนี้ ใครกดได้ ATO ก็ได้กำไรเหมือนกันนะครับ ATO ช่วงตลาดเปิดวันจันทร์นะครับ1บาท10 สตางค์ครับ ไป high สูงสุด1บาท14 สตางค์ก็ได้กำไรมาทั้งหมด 4 ช่องนะฮะ หรือใครมาขายวันพุธได้กำไรเพิ่มไปอีกนะฮะ จาก 14 เป็น 16 นะครับ ก็ได้กำไรเพิ่มอีก 2 ช่องนั่นเอง ไปสูงสุดบาท 16 สตางค์ในสัปดาห์นี้ครับ ตอนนี้ก็ยังยืนทรงๆอยู่ที่เดิมนะ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่ว่าใน week นี้ไม่น่าจะวางแผนการเล่นได้ครับ เพราะว่าจุดมันเปลี่ยนสถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวถัดไปเป็นเอเชียนครับ ย้อนกลับมา 5 วันนะครับ 1 2 3 4 5มาวันที่ 23 ครับ เปิดตลาดมาที่ 16.3 ตัวนี้เนี่ยวิ่งลงมาด้วยนะ มาใกล้ๆ stop loss นะครับ คือกว่าเขาจะวิ่งนะ กว่าเขาจะวิ่งให้เห็นสวยๆว่ามันได้กำไรมากกว่า 2 ช่องถึง 3 ช่องเนี่ยก็คือวันพฤหัสเลยครับ วันแรกนะครับขึ้นไปสูงสุดที่ 16.5 กำไร 2 ช่องครับ ไม่รู้ว่าใครขายทันไหมนะฮะ ถ้าไม่ทันคุณอาจจะต้องมีหวาดเสียวหน่อย เพราะว่าวันอังคารกับวันพุธเขาย่อลงมาลึกพอสมควรครับ แต่ไม่หลุด SL และก็ดีดกลับไปวันพฤหัสจนได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่า win นะฮะ ส่วนตัวผมมองว่า win นะ ยังไม่มีตัวแพ้นะฮะ <laughs> ตัวถัดไปนะครับ Work ครับ Work ก็มาแบบเอื่อยๆครับ แต่ก็ถือว่ามาครับ วันจันทร์ตลาดเขาเปิดดีพอสมควรนะ แต่ Work เนี่ยปิดแดงครับ เปิดมาที่ 23 บาทนะ แล้วก็วันที่ 2 น่าจะได้ขายเลยฮะ ถ้าคุณได้ทุน 23 บาท วันที่ 2 มาที่ 23.6 ได้กำไร 6 ช่องนะครับ มันวิ่ง 10 สตางค์เนาะ ได้กำไรมา 6 ช่องครับ ก็ถือว่า win นะฮะตัวนี้ แต่ตอนนี้ก็ถามว่าปลอดภัยไหมถ้าวางแผนการเล่นตรงนี้ผมมองว่าย่อลงมาอีกหน่อยดีกว่านะ ก็ใช้แผนเดิมจาก week ที่แล้วได้นะครับ ตัวถัดไปเป็น SNC ครับนะตัวนี้เห็นดาวๆลงมา 4 วันนะครับ ก็มาดูวันแรกก่อน วันแรกเปิด 20 ไป high สูงสุด 20.5 ครับกำไร 5 ช่องในวันแรกเลยวันจันทร์ที่เข้าตลาด ที่ตลาดเปิดนะครับ ลงอีกแล้ว หลังจากนั้นครับร่วงครับ ใครที่โลภหวังมากเกินกว่าการลุ้นเด้งสั้นๆนะครับ น่าจะต้อง cut loss เพราะว่ามันหลุด stop loss ที่ให้ไปนะแต่ว่าใครที่เล่นตามกติกานะครับ ก็มีโอกาสทำกำไรได้ตรงนี้นะครับ ตัวถัดไปครับ CPI ฮะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แรงไม่แพ้กับ NCH เลยนะฮะ จบ 5 วันถือว่าปิดสวยครับ แต่วันแรกเปิดมา ดูไม่ดีเลย ลงมาเล่นใกล้ๆ stop loss ที่ให้ไป stop loss น่าจะให้ 3.76 นะครับ วันที่ 23 เปิดมาก็ 3.86 แล้ว ลงไปปิดต่ำอีกนะครับ ปิด 3.82 ครับ ยังไม่มีกำไรนะฮะ จนวันที่ 3 ครับวันพุธครับ ถ้าเล่นตามแผนคุณไม่ได้ cut และคุณจะได้ขายวันพุธนะ วันพุธก็ถือว่าทำกำไรได้นะ จาก 3.86 มาขายที่โซนประมาณ 3.92 ครับ ก็ได้กำไรอยู่นะ ได้มา 1 2 3 ช่องนะฮะ 3 ช่องด้วยกัน แต่ถ้าถือต่อก็ยังได้อีกนะครับ ไอ้เทคนิคในการถือต่อพวกนี้เนี่ยต้องดูใน time frame เล็กครับ คุณจะเห็นทรงว่าเขาพยายามดันขึ้นมาและไม่เสียทรงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปแวะดูนิดหนึ่งนะ จากวันที่ 23 นะครับ วันที่ 23 ที่ เปิดมาปุ๊บก็อยู่โซนนี้นะครับ ในกลุ่มก้อนนี้ 23 นะครับ หลังจากนั้นก็พยายามดันขึ้นนะฮะ พยายามดันขึ้นเฮ้ยอันนี้ 24 นะ ขออภัยครับ ผิดกลุ่มแล้วผม โซนนี้นะครับ 23 โซนนี้ 23 นะครับ หลังจากนั้นก็ 24 ยังอยู่ในโซนเดิมครับ พอ 25 เริ่มยกครับ เห็นไหมว่า Dow Theory มันยก มันเริ่มยก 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 จากการรู้เรื่องสั้นครับ เพียงแค่คุณเพิ่มความรู้ใน Dow Theory เข้าไปนะ คุณก็อาจจะได้ run แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่สั้นเลยนะ <laughs> ถ้า run แบบนี้ได้นะครับ ตัวถัดไปเอาหมดแล้วนะครับ CPI ตัวสุดท้ายของ week ที่แล้วนะครับ อัปเดตมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวครับ สัปดาห์ที่แล้วจะชื่อว่า 8 หุ้นเด่น ลุ้นเด้งสั้นนะฮะจบไปแล้วก็ถือว่า win ทุกตัวนะครับ ถ้าเล่นตามกติกา แน่นอนกติกาของเรานะฮะที่ให้ไปก็คือการลุ้นเด้งแค่สั้นๆ เท่านั้น และถ้าหลุด SL ให้ cut ทันที ถามว่ามีแพ้ไหมตั้งแต่ทำรายการนี้มา มีแพ้อยู่นะครับ มีแพ้อยู่ในช่วงที่ตลาด down ๆก็แพ้บ้างครับ แต่ว่าถ้าตลาดไม่ down นะก็มีโอกาสทำกำไรได้แบบนี้แหละครับ แต่โดยรวมเท่าที่นับมาก็ชนะเยอะกว่าแพ้นะครับ ถ้าคุณหวังแค่สั้นๆนะ แล้วก็ความเสี่ยงมันก็ค่อนข้างที่จะ ผมว่ามัน safe นะRR มันค่อนข้างจะคุ้มนะฮะ แล้วก็จังหวะที่เก็บทุนต้องดีด้วย <laughs> นะทุนต้องดีด้วยนี่ต้องใช้ประสบการณ์หน้างานครับ ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็ลองนะฮะลองเอาหุ้นที่ผมคัดมานะครับ เอาไปลองทำการบ้านต่อกันดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูหุ้นในสัปดาห์นี้ครับ สัปดาห์นี้ผมคัดมาได้ 7 ตัวครับ ไปดูตัวแรกเลยครับ INET นะฮะ อันนี้คือรอบใหม่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อหุ้นกำกับให้ด้วยนะครับ INET นะ เนี่ย ผมเห็นเขา ยืนอยู่ตรงนี้ฮะ ก้อนนี้ยืนอยู่นานมาก7บาท10ไม่ผ่าน6บาท10ไม่หลุดนะฮะยืนอยู่เงี้ยนานมากครับ ผมเลยมองว่า เอ๊ะ ชุดนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นกรอบแบบนี้แล้วเราสามารถวางแผนการเล่นสั้นได้นะ แต่ จุดที่ได้เปรียบนะครับ ผมมองว่า 6.6 6.4 โซนนี้ได้เปรียบ ถ้าเขาไหลลงมาสักนิดหนึ่งจะดีมากครับ นะแล้วถ้าคุณวางแผนการเล่นได้โซนนี้นะครับ แล้วในช่วงสัปดาห์นี้มันเด้งขึ้นนะฮะก็มีโอกาสที่จะได้ take profit ในการลุ้นเด้งสั้นๆ แค่ในกรอบนี้เท่านั้นนะครับ แค่ในกรอบนี้ แล้วถามว่าทำไมต้องให้ 6.6 ได้เปรียบ ผมคิดว่าถ้าเขาเปิด 6.6 เนี่ย แล้วทรงก็พร้อมขนาดนี้volume มาขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่า <laughs> ไม่น่าจะย่อเลยครับ <laughs> ไม่น่าจะย่อแล้วถ้าเปิดได้ 6.6 ใน week หน้านะครับ แต่ถ้าเปิดได้ 6.8 6.9 แบบนี้ไม่ควรไล่ครับ มันจะเปลี่ยนหน้าเทรดไปเลย มันจะเป็นหน้าเทรด breakout นะฮะ อย่างนั้นก็จะเหมาะกับสาย day trade ครับ จะมาจ้องว่า เอ๊ะ ถ้าผ่านแนวต้านจะวางแผนการเล่นยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเปิดต่ำกว่า 6.75 ลงมาครับ ผมมองว่าเป็นโอกาสนะครับสำหรับตัว INET นะ ทีนี้ก็ไปวางแผนกันเองนะครับ ต้องตัดสินใจกันเองว่าจังหวะสุดท้ายแล้ว คุณจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็เปิดผ่านไปสำหรับตัวแรกนะ ตัวที่ 2 ครับจะเป็น MSC ครับ ซูมมาดูกันใกล้ๆเลย เดี๋ยวผมหาจุด stop loss ให้นะฮะ ตรงนี้เลยฮะ 8.5 นะครับ stop loss เอา stop loss ไปก่อน 8.5 stop loss มาก่อนชื่อหุ้นด้วยนะครับ MSC ตัวนี้เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการพัก sideway นะครับ พัก sideway ในขาขึ้น ซึ่งมันยังไม่หลุด low นะ ผมมองคลื่นนี้นะครับ ลงเด้งลงเสร็จปุ๊บนะครับ เริ่มมี Divergence เด้งไปยัง ลงมาอีกครับ มี Divergence อีกนะ ลงมา bottom 8.5 เท่ากันนะ อันนี้ 8.55 นี่ 8.5 โอ้ low นี้ต่ำกว่าด้วย นะครับ แต่ว่า Divergence ชุดนี้เนี่ย คลานครับ ไม่เด้งเลย <laughs> นะชุดนี้ Divergence แล้วเด้งแรงดีใช้ได้ครับ แต่ชุดนี้ Divergence นะครับ แล้วคลานออกข้างเลย คลานมากี่วันละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วัน ตรงนี้ 10 วันแล้ว เกิดอะไรขึ้นทำอะไรกันอยู่ จะลงทำไมไม่รีบลง ใช่ไหม จะขึ้นทำไมไม่รีบขึ้น อันนี้ต้องสงสัยไว้ก่อนครับ สงสัยไว้ก่อนไปเจาะ time frame เล็กสิเผื่อจะเห็นอะไรนะฮะ มี volume แอบเข้ามาหรือเปล่า โซนนี้นะครับ มีนะฮะ มี เห็นจะจะเลยฮะ พยายามยก high ยก low นะครับ พยายามยก high ยก low volume มาไม่ผ่านกด ชุดนี้พยายาม new high volume มานะครับ แล้วก็กด เห็นไหม เห็นอะไรไหม แล้วก็ออกข้าง volume ไม่มีครับ แสดงว่า MSC นะ มีโอกาสจะเด้งสั้นๆได้ ผมมองอย่างนี้นะ มาเจาะใน time frame เล็กแล้วเห็นภาพนะครับว่าอ๋อมีโอกาสจะเด้งสั้นได้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยติดสแกนมานะครับ ติดสแกนที่ผมเลือกมา มี volume รอแล้ว แต่ว่า ไม่มีอะไรเป็นไปได้ดั่งใจเราเสมอไปนะครับ ถ้าหลุด low ต้อง cut loss นะ8บาท50นะครับ แต่ถ้าเด้งสั้นๆ ผมมองว่าอาจจะไปโซนประมาณ9บาท9บาท10 9บาท20 โซนนี้แหละฮะ ใกล้ๆแค่นี้แหละ เรามองใกล้ๆแค่นี้ ถ้าเด้งสั้นๆ ก็ทำกำไรได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ทรงสวย ไม่ต้องรอมัน INET นะฮะ ตัวถัดไปครับ HANA HANA นี่เคยติดมาแล้ว แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะรอบก่อน รอบนี้ก็ติดมาอีกแล้วครับ HANA เอา stop loss ไปก่อนเช่นเคยครับ 43 บาท stop loss ยืนอยู่ตรงนี้ไม่หลุดสักทีนะครับ HANA ผมมองว่าน่าจะเป็น wave 1นะครับ แล้วก็ชุดนี้น่าจะเป็น wave 2ทั้งหมดสะสมอยู่นะครับ ชุดนี้จะเป็น wave 2อยู่ แล้วก็มีคลื่นย่อยนะฮะคลื่นย่อยเสริมเข้ามาอีกครับตรงนี้ขึ้นพักทะลุแล้วก็ลงมา ก็เหมือนพยายามจะไม่ลงนะฮะ แล้วก็ KCE เนี่ยคนละเรื่องเลยนะ ไปจ่อต้านเตรียม break wave 3นะครับ KCE แต่ HANA ยังอยู่ข้างล่างอยู่ แน่นอน HANA มันชอบวิ่งทีหลัง KCE นะครับ KCE จะไปแล้ว HANA ก็เลยมีโอกาสที่จะไปด้วยนะครับ ผมมองอย่างนี้นะ ผมคาดการณ์อย่างนี้นะครับ โดย HANA ผมจะให้stop loss ไปที่ 43 บาท ห้ามหลุดนะฮะห้ามหลุด สัปดาห์หน้ามีโอกาสลุ้นเด้งสั้นๆได้นะฮะ ก็เอาแนวต้านไปก่อนนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องไป take profit ที่แนวต้านก็ได้นะ 48 บาทแนวต้านระยะสั้นนะครับ ตอนนี้ price action ของ HANA ก็มีแดงปิดต่ำเขียวเปิดโดดวันนี้เปิด gap ขึ้นไปอีก ก็เหมือนจะรีบๆนะฮะ เหมือนจะรีบๆ ก็ได้ประโยชน์จากบาทอ่อนด้วยแหละสำหรับตัว HANA มีโอกาสจะเด้งต่อได้ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็วางแผนการเล่นดีๆครับ เลือกต้นทุนดีๆครับ ขอสำคัญเลยคือต้นทุนฮะ ถ้าวางแผนการเล่นในจังหวะที่ดีโอกาสทำกำไรได้เลยก็มีสูงครับ ตัวนี้คือ HANA นะครับ ยังเล่นอยู่ในกรอบอยู่นะภาพรวม ตัวถัดไปเป็น ADD ครับมาอีกแล้ว ทรงนี้แหละ ทรงถนัดเลยนะฮะ หุ้นสั้นๆ เด้งสั้นๆ ในกรอบนะครับ ADD ตัวเนี้ยสวยเหมือนกัน คล้ายๆกับ HANA ครับ ขึ้นพักทะลุแล้ว แล้วก็พักตัว พอขึ้นพักทะลุเสร็จปุ๊บแล้วเขาพักตัวเนี่ยแปลว่าอะไรครับ กลับเข้ากรอบสะสมกำลังครับ แนวต้านผมให้ 30 บาทเลขกลมๆนะฮะ stop loss 25 บาท 50 อันนี้ถ้าไม่หลุดมีโอกาสจะตวัดกลับขึ้นไปได้นะครับ อย่างน้อยๆก็น่าจะมาสัก 28 บาท 29 บาท ใกล้ๆอย่างเงี้ยฮะใกล้ๆ แล้วก็ตอนนี้นะครับราคา 26 บาท 50 stop loss 25 บาท 50 ห่างกันแค่ 1 บาท ถ้าไป 27 บาท 50 RR 1 เท่า 28 บาท 50 RR 2 เท่า แต่เราอาจจะไม่มองขนาดนั้นก็ได้นะครับ แค่เด้งสั้นๆเราก็เพ่นก็ได้นะ แต่ตรงนี้มันใกล้ stop loss นะฮะ แล้ว RR มันคุ้ม ตัวนี้ก็น่าสนใจในการวางแผนการเล่น แล้วก็ทรงคลื่นแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่หลุด และเขาสามารถ break high zone แท่งเขียว big ไว้ตรงนี้ break high zone 28 บาท 50 ไปได้นะ ผมจะมองในอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะ ถ้าติดหุ้นเด่นมาก็จะมองอีกรูปแบบหนึ่งเลย จะเป็น wave 1นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จบ wave A กำลังขึ้นทำ wave B เลยซ้ำมีโอกาสจะเบรก30 บาทได้อีกต่างหากก็ถือว่าเป็นต้นเทรนนะ ถือว่าเป็นต้นเทรนชุดสร้างฐานจะชอบทำทรงแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบแนวนี้ก็ลองวิเคราะห์ทำการบ้านกันต่อดูนะครับ ตัวถัดไปครับ AS ไม่น่าจะมาได้ใช่ไหมตัวนี้ AS นะครับ เสียทรงทั้งคลื่นย่อยแล้วก็คลื่นรองมาแล้วนะครับ เสียทรงมาแล้ว เดี๋ยวผมขอเช็คคลื่นใหญ่แป๊บหนึ่ง คลื่นใหญ่กำลังจะเสียทรงครับ คลื่นใหญ่ใหญ่ที่สุดของเขาแล้วนะ คือถ้าหลุดตรงนี้คือจบรอบจริงๆแล้วนะ ห้ามหลุดแล้วนะ ทีนี้ไปดูที่ time frame day ดีกว่านะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเข้ามา ป้วนเปี้ยนแถวนี้แล้วไม่หลุดนะครับ มันเป็น low ใน time frame week พอดีก็คือ 14บาท80 ครับ 14บาท80 คือ low ใน time frame week ครับ คือถ้าจะสร้างฐานกลับตัวทรงนี้ตรงนี้ถือว่าเหมาะสมที่สุดแล้วครับ ถ้าคุณจะสร้างฐานทำขึ้นพักทะลุตรงนี้ผมว่าเหมาะแล้ว ถ้าหลุดลงไปกว่านี้มันจะไม่สวยครับ แต่ถ้ากลับตัวตรงนี้ผมมองว่าสวยเลย แล้วก็พักทะลุพักทะลุเป็นเทรนขึ้นย่อยไป คุณจะทำ1ทำ2ในอนาคตก็แล้วแต่คุณนะ แต่ว่าตรงนี้เหมาะกับการกลับตัวมากๆ เพราะว่ามันใกล้ stop loss ใน time frame week นะครับ ผมให้ stop loss ตรงนี้ที่ 14บาท80 นะ ตรงกับ time frame week นะครับ แล้วก็ตัว AS เนี่ย มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆนะ แหย่ไส้ลงมาแล้วทำ hammer แล้วดึงกลับตรงนี้ต้องบอกว่ามี divergence แล้วก็เด้งขึ้นคลื่นย่อยมีขึ้นพักทะลุใน time frame เล็ก อันนี้ไปเจาะกันเอาเอง ผมดูให้แค่คลื่นใหญ่นะฮะ time frame day เท่านั้นนะ <laughs> เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ divergence เด้งขึ้นมาแล้ว แล้วก็พักตัวครับ พักตัว 1 2 3 4 5 ต่ำสุดนะฮะ 5 วันตรงนี้โซนนี้ยืนดีเหลือเกินนะครับไม่ยอมหลุดเลย ไม่ยอมหลุดเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ผมอยากจะปรับ stop loss จังเลย ขออนุญาตปรับ stop loss ดีกว่านะ มาเป็น 14.6 ครับ 14.8 คือ time frame week นะครับ แต่ว่า 14.6 เนี่ยคือ stop loss ที่หลังจากเกิด divergence ตรงนี้ ส่วนใหญ่เวลาเกิด stop loss หลังจาก divergence มันไม่ค่อยชอบหลุดนะ ก็ขยับให้หน่อยแล้วกันนะครับ 14.6 ผมมองว่าตรงนี้ถ้าไม่หลุด เป็นโอกาสเลยฮะ เป็นโอกาสที่คุณจะได้หุ้นขึ้นพักทะลุ <laughs> รอบแรกด้วยนะฮะ เป็นโอกาสเลย แต่ว่าผมว่า ตรงนั้นมันก็เป็นอนาคตอะเนาะ เรามองแค่ การเด้งสั้นๆก็พอนะครับ เด้งสั้นๆก็พอ แล้วก็หาจังหวะในการวางแผนการเล่นดีๆ จังหวะที่ได้เปรียบโซนนี้ก็ได้ 15 บาทก็ได้ครับ คิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเด้งได้ แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีทะลุแบบที่ผมกำลังวาดภาพไว้อยู่นี้ก็ได้นะครับสำหรับ AS นะก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรครับ ทั้งเด้งสั้นแล้วก็ลุ้นกลับตัวรอบแรกนะฮะทรงนี้ ตัวถัดไปจะเป็น TCC ครับ เป็นหุ้นจอแนวรับ ตัวนี้คล้ายๆกับ ASW ที่เคยวิเคราะห์ไว้แล้วในอดีตนะฮะ แล้วก็ เป็นหนึ่งใน หุ้นเด่นลุ้นเด้งสั้นด้วยนะครับ ASW ซึ่งเขาก็ยังอยู่ในกรอบเดิมนะ ก็ยังใช้แผนเดิมได้นะครับ ผมเลยไม่ได้มาอัปเดตอะไร มันยังใช้แผนเดิมได้ มันก็เด้งเสร็จแล้ว มันก็ย่อลงมาที่เดิม หรือจะเด้งกลับขึ้นไปอีกเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้มาดู TCC กันครับ ทรงคล้ายๆกับ ASW ครับ ตรงนี้มีขึ้นพักทะลุ มี volume กองแล้วเรียบร้อยนะฮะ เพียบเลย แล้วก็ลงมาครับ เสียทรง ลงมาเสียทรง หลุด low นะครับ หลุด low คลื่นย่อย แต่คลื่นใหญ่ 0.96 ไม่ยอมหลุด นะ ไม่ยอมหลุดครับ ลงมารอบแรกเด้ง รอบ 2 เด้ง รอบ 3กำลังเด้ง แล้วตรงนี้ห่างจาก stop loss แค่ 4 สตางค์ โอ้โห อะไรมันจะเสี่ยงต่ำขนาดนั้นนะฮะ คือถ้าเด้งขึ้นไป 8 สตางค์สมมุติว่าเด้งขึ้นไปบาท 8 สตางค์นะ RR คุณก็ 2 เท่าแล้วฮะตรงนี้ เด้งสั้นๆแค่นี้ RR คุณก็ 2 เท่าแล้ว ถ้าเด้งไปบาท 12 RR คุณ 3 เท่าแล้วครับ โคตรจะคุ้มนะฮะโคตรจะคุ้มเลย คือไม่มีตัวไหนที่เสี่ยงต่ำกว่าตัวนี้เลยนะ เท่าที่เปิดดูนะ หรืออาจจะมีนะผมอาจจะจำไม่ได้นะ <laughs> แต่ตัวนี้ถ้าคิดเป็นสตางค์แล้วคือมันแค่ 4 สตางค์เองมันเสี่ยงต่ำมาก ถ้าหลุดก็แค่ cut ยอม cut นิดเดียว แต่ถ้าไม่หลุดนะครับมีโอกาสเด้งได้ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับใน สัปดาห์นี้นะครับโอ้โหหลายตัวเหลือเกินนะ ตัวที่น่าสนใจนะ วางแผนการเล่นกันดีๆนะครับ ตัวสุดท้ายครับ ASIMAR คล้ายๆกันกับ TCC ไหม คล้ายๆกันไหม New High นะครับ ขึ้นพักทะลุ พักทะลุ volume เพียบเลย ทุบกลับลงมาครับ low ประมาณ 1.98 แน่นอน ไม่ถึงฮะ ดึงกลับขึ้นไป ย่อลงมาอีกครับ อันนี้คือพักลึกเหลือเกินนะครับ แล้วก็ยืนครับ ยืนอีกแล้ว ตัวนี้ก็เสี่ยงต่ำครับ stop loss คือ 1.98 1.98 นะครับ เดี๋ยวเขียนชื่อแป๊บ ตัว ASIMAR นะครับ stop loss 1.98 ปัจจุบัน2บาท2อันนี้ก็เสี่ยงต่ำนะครับ 4 สตางค์เหมือนกันเลย คือ จุดนี้ฮะ ถ้าไม่เด้งก็ cut รู้ผลทันทีนะครับ คล้ายๆกับ TCC ถ้าไม่เด้งก็ cut รู้ผลทันที แบบนี้ผมว่าความเสี่ยงต่ำแบบนี้น่าสนใจเลยนะ และถ้าเบรก2บาท10ไปได้นะครับ คุณอาจจะได้ใช้วิชา run trend ก็ได้นะ ถ้าคุณดูเป็นนะ อาจจะได้ใช้วิชา run trend ครับก็จะเป็นขึ้นพักทะลุรอบแรก พอเกิดขึ้นพักทะลุรอบแรกมีโอกาสจะไหลขึ้นไปต่อได้นะประมาณ2บาท40 2บาท50โซนเดิมเขานี่แหละครับ หรือตี trend line กดไว้ก็ได้ ถ้าตี trend line กดไว้น่าจะไปแค่2บาท36ประมาณนี้นะครับ แค่โซนนี้2บาท36 2บาท38ประมาณนี้ ตัวนี้ก็มีโอกาสจะผ่าน ไปได้เหมือนกันนะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวความเสี่ยงต่ำๆทั้งนั้นเลยครับ น่าจะถูกใจสายย่อสายเล่นในกรอบ Channel Trade นะครับ ว่าเราหากรอบมาให้แล้วเลือกกรอบมาให้แล้วก็ลอง วางแผนการเล่นกันดูนะครับ ใครชอบตัวไหนจิ้มให้ถูกตัวนะฮะคือจิ้มถูกตัวไม่ถูกตัวก็ ขึ้นอยู่กับการทำบุญด้วยนะ ถ้าคุณทำบุญเยอะนะ <laughs> แบ่งปันคนอื่นเยอะครับ คุณก็มีโอกาสที่จะจิ้มถูกตัวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆ FC รายการหุ้นเด่นนี่แหละนะไปพิสูจน์มาแล้วครับ ไปทำบุญ แล้วก็สุ่ม ได้รับเลือกตอบคำถามในรายการอะไรพวกนี้ฮะ <laughs> นะก็ลองดูนะครับ ลองดูทุกคนนะว่างๆก็ลองแวะไปทำบุญดูนะครับ แล้วก็มาลองนั่งเทรดตามแผนดูทำตามกติกานะครับ ก็มีโอกาสจะทำกำไรได้ในระยะยาวครับ ไม่ว่าจะเป็นการ run trend หรือว่าการลุ้นเด้งสั้นๆ หรือว่าการเล่นหุ้นพื้นฐานเองก็ตามนะครับ ทุกแนวทางผมมองว่าดีหมดครับ ถ้าเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้นะครับ เอาละครับ สัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมทำการบ้านด้วยชอบตัวไหนก็ทำการบ้านด้วยนะครับผมได้แค่เอาหุ้นมาวิเคราะห์แนวโน้มให้ได้ดูกันเฉยๆนะครับไม่ได้ชี้นำแต่อย่างใดนะฝากตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่กับรายการหุ้นเด่นลุ้นเด้งสั้นนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามครับว่าจะมาในรูปแบบคลิปหรือว่ามาในรูปแบบของการไลฟ์สดนะครับสัปดาห์นี้ไม่ว่างก็เลยมาในรูปแบบของคลิปนะครับ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์ให้ได้ดูนะ สัปดาห์หน้าฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ